แม่กุ้งจากบ้านสวนสกุลเคนสวัสดีค่ะ สำหรับมื้อนี้แม่กุ้งก็จะมาแชร์วิธีการปลูกผักคื่นช่ายแบบไฮโดรโปนิกจ้า อันนี้ก็จะเป็นถ้วยปลูกที่แม่กุ้งใช้ปลูกจ้า สำหรับต้นกล้านั้นแม่กุ้งกล้าจากขุยมะพร้าวจ้า เหมือนรูปข้างๆเลยค่ะ สำหรับกล่องโฟมที่ใส่ปลูกแม่กุ้งใส่กล่องกุ้งนะคะ กล่องกุ้ง ยี่สิบ ลิตรจ้า แล้วก็ปุ๋ย เอ บี ชนิดละ สามออนค่ะ สำหรับน้ำที่ใส่ปลูกแม่กุ้งใส่น้ำบาดาลธรรมดาจ้า ไม่ได้ปรับค่า พี เอช ใดๆเลยค่ะ
นี่ก็จะเป็นรุ่นสาม
ถึงเขาจะกล้าต้นกล้าจากขุยมะพร้าว แต่ว่ารากของเขาจะค่อยๆงอก แทรกออกมาจากช่องของถ้วยปลูกแบบนี้เลยจ้า สำหรับการดูแลนั่นแม่กุ้งจะมาคอยเปิดเบิ่งแล้วก็เช็ครากของเขาค่ะ เติมปุ๋ยแค่ครั้งเดียวจ้า ตั้งแต่ตอนปลูกครั้งแรกค่ะ หลังจากนั้นก็แค่เติมน้ำเฉยๆค่ะ บ่ให้น้ำของเขาแห้งจนเกินไปค่ะ แม่กุ้งก็จะเปิดฝากล่องคอยเช็คน้ำเช็ครากของเขาประมาณนี้จ้า ถ้าหากน้ำลดถึงครึ่งกล่องแม่กุ้งก็จะคอยเติมน้ำให้เขาค่ะ แต่ว่าบ่ได้เติมจนเต็มนะคะ เติมประมาณเศษสามส่วนสี่ของกล่องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวันที่แม่กุ้งเอาลงกล่องค่ะ เฮาก็นับไปอีก สามสิบถึงหกสิบ วันก็พร้อมขายค่ะ เนื่องจากว่าเฮาทดลองปลูกคื่นช่ายแบบไฮโดรโปนิกครั้งแรกยังบ่มีแม่ค้ารองรับจ้ะ แม่กุ้งก็จะทยอยปลูกค่ะ แล้วก็ติดวันที่ข้างกล่องไว้ค่ะ เพื่อเตือนความจำว่าอายุคื่นช่ายเฮาเท่าใดแล้วจ้ะ ว่าพร้อมขายมื้อใดจ้ะ ดังนั้นเฮาก็จะมีคื่นช่ายออกสู่ตลาดหลายรุ่นค่ะ สำหรับนี่ก็จะเป็นคื่นช่ายอายุ สี่สิบห้า วันค่ะ เขาจะเก็บขายครั้งแรกค่ะ เนื่องจากว่ามีแม่ค้าร้านยำมาขอซื้อค่ะ ต้นของเขาก็จะอวบๆขาวๆประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ฝากไว้เป็นไอเดียหรือไม่ก็ฝากไว้เป็นคลิปเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ สำหรับคนที่กำลังอยากกลับมาอยู่บ้าน กลับมาทำการเกษตรจ้า การปลูกแบบไฮโดรโปนิกแบบนี้มันเหมาะสำหรับคนที่มีเวลาหน่อยค่ะ หรือผู้ใดจะถนัดแบบปลูกลงดินก็ได้คือกันค่ะ เพราะว่าแม่กุ้งก็มีปลูกลงแปลงดินคือกันค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจมาดูจนจบคลิป ขอบคุณทุกการกดไลค์ ขอบคุณทุกความคิดเห็น แม่กุ้งอ่านหมดค่ะ เป็นกำลังใจดีๆสำหรับคนเฮ็ดคลิปคือกันค่ะ หลังจากออกจากงานประจำกลับมาทำเกษตรแม่กุ้งปลูกอีหยังอีกแม่กุ้งจะมาแชร์ต่อในคลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมจนจบคลิปค่ะ